เงินครับหลีกมวยแต่วันนี้ เชฟบุญธรรมครับวันนี้มาเองเลยนะครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับตามกันต่อครับ
คู่เอกครับ คู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันเป็นมวยมันวันพฤหัส ศึกเพชรยินดีครับมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยราชดำเนิน เพื่อนๆอยู่กับผมเช่นเคยครับบอลวีรศักดิ์วีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับมาเวทีถ่ายไปฝาก ฤทธิเดชเตะไปแล้วสองฉาด เตะไปสองสองครั้งครับ
ช่วงล่าง
ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับขออภัยด้วยครับโอ้ยก้นขี้ทั่งไปครับ
แต่ว่าโดนถีบเสียหลักล้มลงไปเหมือนกันฤทธิเดช
เสียหลักล้มลงไปสำหรับฤทธิเดช ฝ่ายแดงนี่เป็นธนูเพชรครับธนูเพชรโรงเรียนนายสิบทหารบก ฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเปิดมาก็ใส่กันแล้ว
แอนตาซินชนิดเม็ด
ต้องเร่งหน่อยครับฤทธิเดชเพราะว่าก็หายไปได้ขยับเนื้อขยับตัวครับ
ชัยอยู่แล้วสิบหกครับขอบคุณ
หายไปสักพักหนึ่งครับ
อิทธิ
เห็นตอนแรกนี่ออกข่าวไป
เจริญสุข
ขายเป็ดพะโล้แล้วนะครับ
สองเกาหลี
วันนี้เขากลับมาล่าฝัน
สองเกาหลีปังกวีจับ
ธนูเพชรเองก็เช่นกันครับ
ดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสารสกัด
วันนี้ล่าฝันอีกภาคในปี
เทว่าสวยเจผู้จำหน่ายรถมือสองของรถฟรีถูกและดีต้องรถสวย
นี้ครับ ธนูเพชรนะครับฟอร์มหลังของเขาก็มีชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับชนะคะแนนเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าแล้วก็แพ้แบล็คแพนเทอร์วีน่ามวยไทยที่ราชดำเนิน
ให้นักชกที่ชนะ
ฤทธิเดชครับมีแพ้น็อกยกสามคิมรวยแล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรสิริชัยชนะคะแนนมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ เรทเปิดก่อนชกนะครับธนูเพชรสามสอง
บนเวทีผู้ทักทายกัน
แต่ว่าปัจจุบันเริ่มทิ้งห่างออกไปครับธนูเพชรเป็นต่อประมาณสองช่วงตัว
โอ้โหเสียงดังสนั่นเลยครับ บริเวณฝ่าเท้านะครับไปโดนลำตัวได้ดังเปี้ยเลยครับชกกับคนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับสี่ไฟหลังนี่รวมไฟนี้ชกไม่ซ้ำที่กันเลยครับมีชกที่สนามมวยรังสิตแล้วก็อ้อมน้อยแล้วก็วิกหมอชิตวันนี้นี่มาราชดำเนินครับ
โอ้ยเข้าไปฟันศอกครับพยายามเร่งเกมเร่งเกมเร็วเหมือนกันครับไม่อยากจะดูเกมเหนื่อยๆช้าๆครับ ก็วัดกันที่พละกำลังด้วยวัดกันที่ความคมของอาวุธด้วย
เอาละครับเกมเดือดแล้วครับตั้งแต่ยกที่สอง
สับศอกไป
ทีเด็ด
เบียดนี่ครับ
โดนเขี่ยล้มแล้วเลยครับตรงนี้ครับ ขึ้นมาไม่เจ็บไม่ปวดไม่เขินเขินครับขึ้นมายังนิ่งครับเก็บอาการ
ราคาอยู่แดงนะ มาแล้ว
ทำได้ทีโอ้โหบรรดากองเชียร์นี่เสียงดังสนั่นเลยครับ
เสียงเชียร์นี่ดังลั่นเพื่อนๆ
วันนี้ของดีจริงๆครับศึกเพชรยินดี้
โอ ยแดงถีบสวย
ครับธนูเพชร ที่เขาใส่กันเป็นแบบนี้ของทางศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับต่างศึกต่างสายฝ่ายแดงนี่มวยเอกของทางศึกเพชรยินดีฝ่ายน้ำเงินนี่มวยเอกของศึกศิษย์เชฟบุญธรรมโอ้โหนี่ครับ โดนกันครั้งเดียวครับ
ไปครับเพื่อนๆครับเข้าตัวถูกก็ออกตัวได้ครับเพราะฉะนั้นเรารีบไปเข้าไว้ก่อนครับ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามราคาเวทีเปิดครบห้ายกราคามาตรฐานนะครับ ราคาแพงๆก็เปิดครับสองร้อยบาทเดียวอย่างนี้ก็ให้ออกตัวครับ โอ้ย เตะไป จับวงในเป็นไงไล่แขนดู ตี ศอกไปศอกมาศอกไป โอ้ย
บุกมาใส่กันแล้วครับต่างคนต่างไม่ถอยแล้วครับเปิดหน้าชนครับเปิดเกมแรกกันแล้วครับแข้งซ้ายของธนูเพชรแข้งขวาของฤทธิเดชครับ ถีบไปก่อนครับฤทธิเดชถีบซ้ายครับโอ้โหสปริงถีบเท้าหน้าครับติดเบรกไว้ก่อนธนูเพชรขยับเตะเจาะยางเข้าไปเกี่ยวได้เกี่ยวได้
ยังไงครับ
เอาไม่ลงเอาแล้วครับ แม่ลูกแรกลงครับแต่ลูกนี้ไม่ลงโอ้โหหมัดขวาของฤทธิเดชธนูเพชรพยายามจะสับศอกโอ้โห แม่ฟันกันแล้วครับต่างคนต่าง
โอ้ยเนาะเตะกันยับครับ คนละดอกคนละที
ศรีสะเกษเริ่มปูดเริ่มเริ่มโดน
คำไว้ตั้งคำไว้
เลือดหรือเปล่า
ศอกไปโอ้ยโดนโดน ปลายหมัดครับ ตี
ไว้ก่อนครับ
ไล่แขนมาใครจะแข็งแรงกว่ากันโอ้ยน้ำเงินพยายามจะตัดขาแล้วก็ขึ้นไปตี
จับกันอยู่ตีธนูเพชรกดแขนไว้กดแขนไว้กรรมการวรศักดิ์บอกว่าตีไม่ได้ครับแยกมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ ไม่แน่ไม่นอนแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะออกหน้าไหนครับจับเกม
โอ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
ธนูเพชรพยายามจะจับ
ศอกไป
ไปโอ้โหศอกซ้าย
โอ้น้ำแดงแดงไล่แขนดีนะ
ไม่ยอมกันเลยครับ แบบนี้ครับต่อนับบวกแล้วครับเดี๋ยวต้องดูครับใครจะหล่นลงไปให้กรรมการนับก่อนนี่ครับโอ้โห ศอก เอาครับ เหลือเชื่อนะครับยังไม่มีแผลแตกครับนับสองนี่แม่นับไม่ถูกแล้วครับว่ากี่ศอกครับแต่ยังไม่มีใครเกิดบาดแผลแตกครับ
ใส่กันเต็มที่ครับคู่นี้สุดยอดเลยครับ
ต่ออยู่ที่นี้มาแล้วครับธนูเพชรเห็นแล้วครับเลือดมาหรือเปล่าไอ้ทั้งสองนี่เตะขวาจ่ายครับเข้ารักษาพยาบาลแล้วมาซ้ายมาฤทธิเดชนี่ครับเตะ แลกกันด้วยขวาครับไม่ครับยัดยัดแล้วโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพลงศอกของฤทธิเดชครับ
ปลายยก เจ็บเจ็บ
แดงแตกแล้วโอ้ยนี่ไงศอกคืนไป
เหนียวครับเลือดมาเลยครับ
ตวัดขึ้นก้านคอแดงพยายามเบียดเข้าไปต่อยหมัด
ครับ
แทงเข่า
เนี่ยครับพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมครับวันนี้มาเป็นพิธีโอ้โหเลือด
โอ้ยยกนี้อย่างมันครับ ราคามาน้ำเงินสองหนึ่งแล้วเพื่อนๆครับน้ำเงินได้เปรียบสองช่วงตัวครับตั้งแต่ยกที่แล้วครับนี่แหละครับก็ต้องเปิดราคาให้กันได้ออกตัวหน่อยเออราคาต้องเปลี่ยนหน่อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเข้าตัวถูกออกตัวได้ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบห้ายกครับออกตัวง่ายๆนะครับ คลิกเดียวก็ออกตัวได้ครับสองร้อยบาทเดียวก็เปิดกดเพิ่มเพื่อนอะไร แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ ตามกันต่อยกที่สี่ครับ น้ำเงินต่อห้าสองร้องสามรองไอแดงพยายามเดินบทเบียดเสียดเข้าไปเรื่อยๆเกี่ยวสับศอกไป เบียดเข้าไปน้ำเงินเตะขวาไอแดงเบียดตีเข่าซ้าย ไปแล้วนี่ไงโอ้ยระวังศอกจาเลย ฤทธิเดชฤทธิเดชถอยถอยถอยสาดแข้ง อ่อยแล้วไอแดงก็เบียดเบียดพยายามตีเข่าเบียดเบียดพยายามตีเข่าแล้วก็ พาล้มลงไปได้ครับ ลุกช้านะฤทธิเดชปักศอกไป บิด บิดเอาเทได้ไหมเกี่ยวเกี่ยวไว้ไม่ลงไม่ลง ถอยตั้งรับครับ เตะไหมโอ้ยขวางขวางไว้ศอก หมุนออกมา ต่อยหมัดไปไอ้แดงเบียดตีเข่าน้ำเงินพยายามแดงตีเข่าไปน้ำเงินขึ้นข่มไว้ อย่ายุบนะ อย่ายุบนะท่าน โดน ไอ้แดงเดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆน้ำเงินพยายามจะเอาคืนเหมือนกันแต่ว่าโดนอีกแล้ว ลูกนี้ก็ลูกพละกำลังเลยครับ เบียดเข้าไป ตี คือผมดูว่าน้ำเงินนี่หนีแปลกๆ หนีแบบคือหนีหนีเลยอ่ะหนีแปลกๆเอ้ยลุกช้าด้วยเนี่ย ยังไงหมดหรือเปล่า โอ้ยหมดนะครับหมดแล้วข้ามแน่นอนหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยฤทธิเดช เป็นอะไรครับ ยุบไปเลยนะครับผมว่ายุบนะผมว่าฤทธิเดชยุบนะ ตาคราวนี้ต้องแดงแล้วนะชั่วโมงนี้นะ ตี ไอ้แดงทำไง ตีนะ ราคาต้องข้ามแดงแล้วนะ โอ้
ยกที่สี่นี่โอ้โหโดนหักล้มไปประมาณสี่ห้าครั้งเลยนะครับทางด้านฤทธิเดชครับ หมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสามนาทีสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับในศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ
แดงแพงครับแดงต่อแพง
ฤทธิเดชก็เปิดเกมครับเอาแล้วครับตีหมัด หมัดเข้าไป ดูเพชรนี่ดูครับไม่เดินแล้วครับดูครับยืนปักหลักถีบอย่างเดียวครับใช้ตีนซ้ายตีนเดียวแล้วครับภาษามวยครับ ดูครับขยับไปไหนไม่ไปแล้ว
คือยกเมื่อกี้คือแบบโอ้แบบหมดหมดไปดื้อๆเลยนะครับ
พยายามจะเปิดเกมนะครับหาจังหวะต่อยหมัดพลิกเกมต้องดูครับ
ฟื้นเลยยัง
ไม่ได้ครับเหลืออีกสองนาทีเศษแล้วครับ อืมครับ น้ำหนักที่ลงครับ
เจ็บด้วยนะผมดูนะ
ชื่นชมทีมงาน
ก็นั่นแหละครับเข้าตัวถูกก็สบายๆครับออกตัวได้ครับ โอ้โห ชิวๆเลยนะครับเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบห้ายกนะครับกีฬาอื่นๆก็มีนะจ๊ะ แดงชนะครับแดงชนะครับ